ชื่อมานานแล้วตอนนี้มาถึงที่แล้ว
อืม เมื่อได้ยินชื่อมันนะนึกถึงหนังจีนเลยดูหนังจีน หนังจีนที่จอมยุทธไง
<laughs> ครับ
นะได้ยินชื่อมานาน
<laughs> โอเค เราต้องอย่างนี้ มาทับหลีกะบุรีผมต้องมากินซาลาเปาทับหลีกับขนมจีบปูครับ ที่ร้านแรกผมร้านฮั่นยกหยวนครับ แล้วขายได้กี่โมงแล้วครับ
เปิดร้าน
เสียงดัง
เปิดร้าน8 โมงเช้า
อ๋อครับ
เปิดร้านนะ
เปิดร้าน
เปิดร้าน8 โมงเช้า
ครับ
แต่นี่100 ปีขึ้นแล้ว
อืม
ร้านนี้100 ปีขึ้น
บ้าน100 ปีขึ้นแสดงว่าข้างในทำบางส่วนใหม่หน่อยใช่ไหมครับ ด้านในอะครับ แต่อันนี้คือป้ายเดิมเลยฮะ
อ๋อที่เปลี่ยนแปลงได้ไหนคือเปลี่ยนแปลง
ป้าทำวันละกี่ลูกอะ
วันนี้ก็ทำไม่เยอะทำให้พอได้สาใช้ประมาณ ไม่เยอะก็ประมาณ2 กิโล3 กิโลเนี่ยแล้วก็หมดก็ปิด
สองลูก อืมก็ประมาณเท่าไหร่สองเกือบ200 ลูก200ป่ะฮะ
อืม สอง ก็
ถึงป่ะ200ลูก
ทำคือไม่เคยนับนะว่าแต่ละครั้งเราตีแป้งคือจะ
อ๋อ แต่กี้ตีแป้งนับเป็นกิโลเอาแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่เอากิโลเราคือเราทำแล้วเราไม่ได้นะวันนี้ได้กี่ลูกเพราะบางทีเราใช้มือเราคือมาตรฐานเนี่ย
อืม ครับ <laughs>
ลูกเล็กลูกใหญ่เข้าใจไหมคำว่าลูกเล็กลูกใหญ่ไง
เออ
อย่างนั้นแหละ เพราะเราใช้มือทำลูกเล็กลูกใหญ่ถ้าเราใช้เครื่องเรารู้ทันทีว่ามันมาตรฐานเนี่ยเราใช้มือลูกเล็กลูกใหญ่เลยบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่
อืม อืม ครับ
เราเอากิโลแป้งแล้วกันกิโลน้ำหนักของแป้งที่เราทำไง
ครับ
อืม
ส่วนน้ำจีบก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
เหมือนกัน
ก็เป็นของร้านเองเลยใช่ไหม
อืม
ครับ
คือทำเองทุกอย่าง
อืม พอแล้วร้านอื่นๆเขาก็สูตรของแต่ละร้าน
ต่างคนต่างทำสูตรใครสูตรมัน
อ๋อ แต่คือเป็นของทับหลี
ค่ะร้านใครร้านมันนี่เป็นหมู่บ้านทับหลี
อืม ครับ
เป็นหมู่บ้านทับหลีมันเป็นเหมือนกับสินค้าโอท็อปของในหมู่บ้านไงคือคนนี้เหมือนกับสินค้าโอท็อปในหมู่บ้าน
อืม ครับ
อย่างนี้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
วัดโทษนะคะ
ขอบคุณครับ ขนมจีบกับ ซาลาเปาทับหลีครับ ตอนนี้เรามาถึงกันที่ ส่วนที่แคบที่สุดของแหลมมาลายูครับ อยู่ที่อำเภอกระบุรีนั่นคือคอทอดกระครับ อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองครับผม